สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Dara Gossip เสิร์ฟข่าวเด่นประเด็นร้อนทุกวันทางช่อง YouTube เจอกระแสดราม่ากันมามากพอสมควรสำหรับคู่รักอย่างครูไพบูลย์แสงเดือนกับกระต่ายพรรณนิภา โดยที่ผ่านมาไม่ว่าจะเคลื่อนไหวอะไรก็เจอข้อความจากชาวเน็ตบางส่วน ทั้งแซะและเหน็บจนเกิดดราม่ากระหน่ำโซเชียล แต่ก็จับมือก้าวผ่านเรื่องร้ายๆมาด้วยกันได้ จากที่ทราบว่าก่อนหน้านี้ทั้งคู่ติดเชื้อโควิด -19 พร้อมกับลูกและคุณแม่ และทุกคนต่างได้รับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว ล่าสุดครูไพบูลย์ได้ออกมาอัปเดตแล้วว่าทั้งหมดหายแล้วและออกมาใช้ชีวิตที่บ้านได้แล้ว มีรายละเอียดดังนี้ วันนี้เราสามคนพ่อแม่ลูกกระต่ายพรรณนิภาได้ออกจากโรงพยาบาลมาอยู่บ้านใช้ชีวิตปกติแล้วนะครับ เหลือแค่คุณยายเพลินเพลงที่ต้องอยู่อีก 3 วันตามกำหนด ส่วนเรายังต้องกักตัวอยู่บ้านอีกสักระยะ เพื่อความสบายใจของทุกคน #ขอบคุณโรงพยาบาลเลย คุณหมอ พยาบาล และเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่คอยรักษาและดูแลพวกเราทั้ง 4 คนเป็นอย่างดี ตลอดระยะเวลา 10 วันที่เรารักษา เราดีใจและขอบพระคุณจากใจที่ท่านใส่ใจดูแลเราอย่างดีจนหายครับ ไม่มีอะไรที่จะตอบแทนท่านนอกจาก ขอบพระคุณจากใจครับผม ตลอดจนขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นห่วงถามไถ่เสมอมาครับท่ามกลางแฟนคลับเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์แสดงความยินดี แสดงความห่วงใยกันทั้งโซเชียลเลยค่ะ ขอบคุณที่มาแหล่งข่าวจาก Entertain ที่นี่ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมช่อง Dara Gossip นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข่าวทุกวันนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ